คุณผู้ชมครับ เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่สยามพารากอนนะครับ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทางผู้บริหารสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำโดยพี่เป้นะครับ รณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ.ของสโมสรกิเลนผยองของเราพร้อมด้วยนักเตะกิเลนผยองเรียกว่าเกือบจะครบทีมเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โก้ดัสกรทองเหลากัปตันทีม เจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ มุ้ยธีรศิลป์แดงดา นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทางสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่างโคคาโคล่านะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดตัวถ้วยฟุตบอลโลกในโครงการ ฟีฟ่า เวิลด์ คัพ โทรฟี่ ทัวร์ นะครับ ถ้วยฟุตบอลโลกก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็พิธีเปิด ตัวในงานก็ค่อนข้างที่จะอลังการเลยล่ะครับ นักเตะกิเลนผยองของเราก็สนอกสนใจกันนะฮะ แต่ละคนก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ กับถ้วยของจริงในฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิลเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับ
Four, three, two, and one. ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทางโซนี่ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินดูในฮอลล์นะฮะ ซึ่งทางโคคาโคล่าเอง ก็จัดฮอลล์ไว้แยกส่วนอย่างชัดเจนนะครับ มีหลายฮอลล์ตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว ที่สำคัญมีการโชว์กราฟิก โฟร์ ดี นะครับ แหม่ก็อลังการงานสร้างมากๆครับ ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับ กิจกรรมของทางโคคาโคล่าที่จัดขึ้นที่สยามพารากอนเนี่ยจะมีวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ ณ ตอนนี้ก็น่าจะมีเวลาเหลือเพียงแค่พรุ่งนี้ วันเดียวแล้วนะฮะ ก็เข้าไปเยี่ยมชม ถ้วยฟุตบอลโลกของแท้ ของฟีฟ่าได้นะครับ ซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทย แล้วก็ ทุกคนก็ได้มีโอกาสร่วมในการแชะภาพร่วมกับถ้วยฟุตบอลโลก ของแท้ด้วยนะครับ และนี่นะครับคือกิจกรรมเมื่อวานนี้ที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากครับ ใครว่างนะครับก็มาชื่นชมถ้วยฟุตบอลโลกของแท้ ซึ่งทางโคคาโคล่าสปอนเซอร์ใจดีของเราจัดให้แฟนบอลชาวไทยของเราได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะฮะที่สยามพารากอนวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เท่านั้นเองนะครับ อยู่ประเทศไทยของเราแค่ สาม วันเองครับ มา ถ้าว่างก็แวะกันไปเยอะๆนะครับ
นี้มางานสปอนเซอร์ของเราโคคาโคล่าโค้กนะฮะกับการเปิดตัวถ้วยฟุตบอลโลกเป็นยังไงบ้างครับเอาพี่โก้ก่อน
อ่ามันมันเป็นถ้วยที่แบบทุกคนทั่วโลกอยากจะสัมผัสอยากจะเห็นอยู่แล้วและอ่าประเทศไทยโชคดีที่โคคาโคล่าได้นำถ้วย World Cup มาให้แฟนบอลชาวไทยได้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ได้สัมผัสกันก็ว่าได้เลยก็ว่าใครที่ยังไม่ได้มาเห็นก็มีงานงานมีถึงวันสามสิบวันที่สามสิบนะครับก็รีบๆมาครับเพราะว่าสวยมากของจริง อาจจะเป็นว่าแบบ มันหาดูหาถ่ายเก็บภาพไว้ไม่ได้แล้วก็มาดูกันนะครับก็มาลองลองมาดูกัน
นิวเห็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยครับแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ของโคคาโคล่าในครั้งนี้ แล้วก็ เราเป็นนักบอลอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้สัมผัสถ้วยบอลโลกอยู่แล้วครับเรา
ไม่ได้ไปใช่ไหมไม่ได้ไปไงอ่าโอเคไม่ได้ไป
ไม่ได้ ก็ มาสัมผัสครับถ้วยจริงสวยมากครับ
แล้วก็บูธของหรืองานของทางโคคาโคล่าก็แต่ละแต่ละห้องแต่ละห้องอลังการนะ
ใช่ครับอลังการครับ
ไม่ใช่ว่ามีแค่มีแค่ข้างหน้านะครับ
สวย มีข้างใน
เอ่อทุกคนที่แบบมาเที่ยวงานมาเที่ยวพารากอนเนี่ยลองลองเดินเข้ามาดูว่าข้างในเนี่ยมีโอ้โห มีหลายหลายห้องเป็นหลายห้องที่แบบจัดจัดได้ได้ได้ดีจริงๆแล้วก็เราไม่เคยเห็นการจัด กิจกรรมที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็ขอบคุณโคคาโคล่าครับขอบคุณเป็นอย่างมากจริงๆ